สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบ๊วนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก 24 ขอบคุณค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต้องขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆนะ ผู้ที่สนับสนุนรายการนะคะ พักยก 24 ทางเลือกใหม่ของคนมวยค่ะ ก็เล่นราคาตามสนามนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป ก็มีการกีฬาทั่วโลก มีรายการหลายอย่างให้เลือกมากมายนอกจากมวยนะคะ ก็ลอง add ID Line ไปดูนะคะ เดี๋ยวหนูให้ไว้นะคะ @pk24 @pk24 นะคะใส่แอดไปข้างหน้าค่ะ @pk24 จบครบเรื่องมวย @pk24 การเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตี พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ ศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2566 ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิต จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ่ายทอดสดช่อง 24 True for You เริ่มทำการถ่ายทอดเวลา 18 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มนะ ส่วนช่วงที่ 2 ติดตามชมได้ทางเพจมวยไทย 789 ที่ไลฟ์สดใน Facebook เลยค่ะ มาทวนรายการโปรแกรมมวยกันนะคะ คู่ที่ 1 เพชรพการสิทธิ์เจ๊แดงวันนี้เจอกับสมอเงินนออนุวัฒน์ยิมคู่นี้ชกกันที่พิกัด 106 ปอนด์ วันนี้เพชรพการมา 105 ปอนด์นะคะ ส่วนเจ้าสมอเงินมา 105.9 ค่ะ คู่ที่ 2 สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองวันนี้เจอกับชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 110 ปอนด์กับ 112 ปอนด์นะคะ มุมแดงก็มา 111.1 เกินมา 1.1 ค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะมา 112 พอดีค่ะ ก็ได้น้ำหนักนะคะ ต่อให้ 1 ปอนด์ ส่วนคู่ 3 นะคะคัมภีร์เทวดาสิทธิกุล วันนี้เจอกับอนุรักษ์ทีเด็ด 99 คู่นี้ชกกันที่พิกัด 140 ปอนด์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้มุมแดงชั่งได้ 139.4 ค่ะ ส่วนอนุรักษ์นะ 141.7 ก็เกินมา 1.7 นะคะ ถ่ายทอดสดคู่เอก ก็เป็นการพบกันระหว่างสมเด็จเพชรพาวฟ้า เจอกับฟ้าประธานนออนุวัฒน์ยิมนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 120 ปอนด์ สมเด็จมาเมื่อเช้าชั่งได้ 120.6 ก็เกินมา 0.6 ส่วนฟ้าประธานชั่งได้ 120.3 เกินมา 0.3 ค่ะ ก็ช่วงที่ 1 มารับฟังข้อมูลมวยกันค่ะ มาฟังประวัติเจ้าเพชรประการกับสมองเงินกันค่ะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ คู่ที่ 1 เจ้าเพชรประการเป็นนักชกอยู่มุมแดงนะคะ เป็นนักชกอายุ 17 ปี ส่วนสูง 172 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากแม่ฮ่องสอนนะ เป็นมวยครบเครื่อง ก็ทำการฝึกซ้อมที่สิทธิ์เจ๊แดงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 50 กิโลค่ะ วันนี้ชกที่พิกัด 105 ปอนด์ก็ชั่งได้พอดีนะคะ ส่วนสมอเงินนออนุวัฒน์ยิมนะ เป็นนักชกอายุ 16 ปี ส่วนสูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากอำนาจเจริญ การผ่านมวยค่อนข้างน้อยกว่านะ เป็นมวยฝีมือค่ะ ทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่นออนุวัฒน์ยิม จังหวัดชลบุรี น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 57 กิโลนะ เมื่อเช้าชั่งได้ 105.9 ค่ะ ก็ลดก็ขาดนิดหน่อยนะคะ คู่นี้หนูออกชอบไปที่สมอเงินนะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องการผ่านมวยน้อยกว่าแต่หลักเหลี่ยมอาวุธหลากหลายเอาชนะได้แน่นอนค่ะฟันธง คู่ที่2นะคะเป็นการพบกันระหว่างสะเดาทองวันนี้เจอกับชยพลนะ มารู้จักมุมแดงกันค่ะสะเดาทอง นุ้ยสี่มุมเมืองนะ ก็เป็นนักมวยอายุ16ปีส่วนสูง172เซนติเมตรนะคะเป็นมวยมาจากเพชรบูรณ์การผ่านมวยก็34ครั้งนะเป็นมวยฝีมือทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัด ปทุมธานีนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่51กิโล ก็ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งขวางหน้าแทงไม่หล่นก่อนความเป็นมวยดีกว่านะ ก็เคย ชนะน็อกยกหนึ่งเพชรพานทองสอพนินทรมาแล้วก็มาชนะคะแนนชยพลดาบรันสารคามมาที่มวยเด็ดสังเวียนเดือดล่าสุดนะคะก็มาแพ้คะแนนกับยูนิตวีนัมมวยไทยที่ศึกเพชรยินดีค่ะก็เคยชนะกันมานะมวยคู่นี้ ทีนี้มารู้จักนักชกมุมน้ำเงินชยพลดาบรันสารคามนะคะก็เป็นนักชกอายุ 22 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากนครราชสีมานะการผ่านมวยดีกว่า 50 ครั้งค่ะเป็นมวยเข่าทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่ดาบรันสารคามจังหวัดมหาสารคามนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 50 กิโลค่ะก็เมื่อเช้าชั่งได้ 112 ปอนด์ ก็เกินมา แล้วก็มุมแดงนะชั่งได้ 111.1 ก็เกินมา 1.1 นะก็ลดคนละนิดหน่อยก็น่าจะไม่มีปัญหานะคะ วันนี้นะหนูออกชอบไปที่มุมแดงนะจะใช้ความเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งขวางหน้าแทงไม่หล่นก่อนความเป็นมวยดีกว่าจะเอาชนะมุมน้ำเงินที่เป็นมวยเข่าเชิงไม่สนเปิดเกมล็อกรัดตีเหนียวหนึบบู๊ดุดันกล้าบวกกล้าสวนนะคะต้นๆถ้าไม่หล่นไม่ร่วงก็เสร็จแดงค่ะ กินกันที่ลูกฝีมือ คู่ที่3รองคู่เอกนะคะคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลวันนี้เจอกับอนุรักษ์ทีเด็ด99นะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด140ปอนด์ก็เป็นมวยตัวใหญ่นะคะ มุมแดงวันนี้คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะคะเป็นนักชกอายุ20ปีนะคะส่วนสูง180เซนติเมตรเป็นมวยมาจากสุรินทร์ค่ะการผ่านมวย ก็พอๆกันกับคู่ต่อสู้นะ60ครั้ง เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือค่ะทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่สิทธิกุลจังหวัดสุรินทร์นะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่63กิโลค่ะ ก็วันนี้มาชกกันที่พิกัด140ปอนด์นะคะก็เพิ่มเวทขึ้นมาชกปกติเขาจะชกอยู่ที่130ไม่เกิน138ปอนด์ค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกนะเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้งขวางหน้าแข้งแทงยัดไส้แรงรวดเร็วหลักเหลี่ยมดีนะวันนี้ชกกับเจ้าอนุรักษ์นะมวยรูปร่างดีมวยเฮียตีรูปร่างหล่อด้วยหนูก็ติดตามน้องเขาอยู่นะ มุมน้ำเงินวันนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะเจ้าอนุรักษ์ทีเด็ด99ก็เป็นมวยของเฮียตีนะ เป็นนักชกอายุ21ปีนะสูง174เซนติเมตรที่ว่าสูงแล้วยังตัวเล็กกว่าเจ้ามุมแดงนะ ก็เป็นมวยคนใต้มาจากนราธิวาสนะคะการผ่านมวยเท่าๆกันนะ60ครั้งเป็นมวยขวาค่ะทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่ทีเด็ด99นะ พิกัดชกมวยตัวนี้ส่วนใหญ่จะชกพิกัดตัวใหญ่ๆนะ140ปอนด์ค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกนะเป็นมวยขวาเข่าในเหนียว เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงปล้ำตีแข็งแกร่ง ฟันศอกบู๊ดุดันนะใจเกินร้อยก็ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็ชกเป็นนักชก ยอดนิยมก็คนรู้จักเยอะก็รู้สึกว่า ดังอยู่นะนักมวยคนนี้ ก็เป็นเคยเจ้ามุมแดงนะคัมภีร์เทวดาเคยแพ้คะแนนจอมโหดชอเกตวิดามา แล้วก็มาแพ้คะแนนรถพ่วงพุ่มพันม่วง ล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนมังจเลวอวังพรมค่ะ ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2ส่วนฟอร์มเจ้าอนุรักษ์ทีเด็ด99นะ ก็เคยชนะคะแนนกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยมานะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับโอท็อปเอนนี่มวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดนะคะมา ชนะคะแนนฤทธิ์แก้วสำริดที่ราชดำเนินนะคะ ก็มวยคู่นี้หนูออกชอบไปที่มวยเฮียตีนะ คู่นี้ชอบไปที่อนุรักษ์ทีเด็ด99มุมน้ำเงินนะคะ จะใช้ความเป็นมวย ขวาเข่าในเหนียว เปิดเกมเตะขาต่อยหมัด แรงปล้ำตีแข็งแกร่งฟันศอกบู๊ดุดันเก๋าเกมนะคะ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการวันนี้ช่วงที่1นะ สมเด็จปิ่นสินชัยวันนี้เจอกับฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วค่ะ มารู้จักมุมแดงกัน มุมแดงวันนี้นะก็เป็นเจ้าสมเด็จปิ่นสินชัยนะวันนี้อยู่มุมแดงเป็นนักชกอายุ 24 ปีส่วนสูง 162 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากขอนแก่น การผ่านมวยดีกว่ามุมน้ำเงินวันนี้นะ 63 ครั้งเป็นมวยขวาค่ะการทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่ปิ่นสินชัยนะ พิกัดวันนี้ชก 120 ปอนด์ค่ะ อีกฉายาหนึ่งที่เรียกก็มี พอมีบุญหรือนอวันชัยนะ เป็นมวยคนเดียวกัน เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยล็อกรัดปล้ำตีบู๊ดุดันศอกสวนแรงแฝดน้องนะ วันนี้เจอกับ นักชกมุมน้ำเงินนะ อายุ 22 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากศรีสะเกษค่ะ ก็การผ่านมวยน้อยกว่านะ 42 ครั้ง เป็นมวยซ้ายมวยขวานะทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะน้ำหนักพิกัดชกวันนี้ 120 ปอนด์ ก็อีกฉายาหนึ่งก็ปอเพชรไก่แก้วหรือโลตัสตชด.344 หรือพุ่มพันม่วงนะ มวยคนเดียวกันค่ะ เป็นมวยเข่าแข้งซ้ายนำเปิดเกมชนขวางหน้าแทงยัดไส้ปล้ำตีเหนียวแน่น อาวุธหลากหลายนะคะ มาดู ฟอร์มล่าสุดของนักมวยทั้งสองคนนี้กัน สมเด็จปิ่นสินชัยนะ เคยชนะน็อกยก2เจ้าเพชรกฤษดาสิทธิ์เจ๊เหมียวมาที่ศึกสันป่าตองบิ๊ก ไฟท์นะ แล้วก็มา แพ้คะแนนให้กับแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ค่ะ แล้วก็มาชนะเพชรท่าเรืออกิจเกษมนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ค่ะ ก็ ฟอร์ม ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้าฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วเคยชนะคะแนนฉายแสงมวยเด็ด789มาที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มา แพ้คะแนนหยกมรกตวสังประภัยล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ค่ะ คู่เอกวันนี้หนูออกชอบไปที่มุมแดงนะ สมเด็จปิ่นสินชัยค่ะ จะใช้ความเป็นมวย ขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยล็อกรัดปั้มตีบู๊ดุดันศอกสวนแรงแฝดน้องนะ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ค่ะ ฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ขอให้ เฮงๆรวยๆตลอดไปมวยเข้าตลอดไปนะคะ
ชีวิตคนเราก็เหมือนทะเล วันนี้มันอาจจะสงบ แต่พรุ่งนี้อาจจะมีพายุเข้ามาก็ได้ แล้วทะเลเนี่ย ก็ไม่เคยเจอพายุแค่ครั้งเดียวนะคะ